ก็ต้องสวัสดีทุกคนท่านด้วยนะฮะวันนี้กลับมาเจอผมอีกครั้งกับเกม Roblox นั่นเองกับ map อะไรไม่รู้ที่ผมไม่รู้ว่าใช่ map ผีหรือเปล่าเลยทำเสียงแบบนี้แต่ถ้าเป็น map ผีผมจะเปิดแบบนี้นะฮะ <laughs> โอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงปะเราไปเริ่มเกมเลยดีกว่ากวดวิชาพูดคุยกับแบนเนอร์ว่าเขามีอะไรขายงั้นเหรอ คุณการเกมไหมบาบา skip ได้ไหมอ่ะไม่อยากอ่านมันมีเพียง ซื้อแล้วอย่าบอกว่าซื้อไม่ได้อ่ะ คุณไม่สามารถออกไปข้างนอกได้แบบอ้าว ว่าแต่เฮลยัง ก๊อก ติดตั้งก๊อก17เพื่อป้องกันตัว คือเกมนี้มันเป็นเกมอะไรอะเกมล่าสัตว์เหรอ Map อะไรไม่รู้อะผมเห็นแล้วมันน่าสน ไม่เหมือน Stand White Snake หรือชื่อสักอย่างเลยอะของบาทหลวงอะ บาทหลวงพุชชี่ มันเลือกได้แค่อันเดียวมันล็อกอะ <laughs> โอ้ล็อกสำหรับคนเริ่มต้นนะเนี่ย มา เฮ้ย ขึ้นฮอกันดีกว่าปะ ไม่ความท้าทายสร้างเองเลยดิมา ความท้าทายความท้าทาย ความท้าทายแบบ infinite ไม่ความท้าทายแล้วกัน เริ่มเลยผมไปคนเดียวอยู่แล้วผมมัน introvert <laughs> ไม่มีใครเล่นด้วยเลยอะจบละ สงสัยอนาคตผมต้องไปหา collab กับช่องอื่นๆแล้วนะครับเนี่ย รอผมครบสัก10,000 sub เดี๋ยวผมไปหา collab แล้วกัน <laughs> ตื่นขึ้นมา เอ๊ะ ผมต้อง roleplay ป่ะเนี่ย <laughs> มีขวานมี นาฬิกามีก๊อกโอเค งานฝีมือสร้าง เฮ้ยขวาน ซื้อด้วย Robux เฮ้ยทัวร์เก็บได้ไหมอ่ะ เก็บไม่ได้โอ้จบละ โอ้ อืม อืม อืมโอเค ที่ผมอืออาอืออาโอเคคือผมอ่านไม่ออกนะฮะ <laughs> มา เตรียมปืนให้พร้อม ตัดต้นไม้เหรอ โอเค เฮ้ย ตัดต้นไม้แบบ คือต้นไหนก็ได้เลยอ่ะ ชิบ โอ้ใช้เวลาตัด เหมือนผมเล่นนี้อยู่เลยอ่ะ The Forest อ่ะ โคตรเหมือนเลยอะ ตัดต้นไม้ เก็บเกี่ยวพุ่มไม้เชอรี่เหรอ เดี๋ยวนะ ขออีกสักต้น โอเค โค่นอีกหนึ่งต้น ไอชืบ ต่อไปคือ อันนี้คืออะไร ไม่รู้ เก็บไว้ก่อน เป็นฟันเฟืองเหมือนจะสามารถเอาไปคราฟอุปกรณ์ได้ปะ เสียงอะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ย อย่านะ หยิบก๊อกไว้ก่อนเลย <laughs> ไม่ต้องเอาอะไรมาก หยิบก๊อกไว้ก่อนเลย อ๋อ เสียงไออันนี้เฉยๆเปล่า เสียงไอเนี่ย เออ ก๊อกในมือมันสั่น เฮ้ย เก็บเกี่ยว แล้วไอ้พุ่มไม้อะไรนั่นอยู่ตรงไหนอ่ะ นี่เหรอ ไม่ใช่ เอ๊ะ อ๋อ เออ ใช่ <laughs> ชืบ ถือก๊อกไว้เลยเพื่อความปลอดภัย เก็บเกี่ยว อะชืบ โอเค ได้เบอร์รี่ ต่อ เฮ้ย กวาง ชืบ ขอดิ นัดเล็กๆอะ นัดเล็กๆ นัดเล็กๆ เอา <laughs> กดผิดปุ่ม ไปกดตรวจสอบเฉยเลย ชืบ หัวใจอยู่ตรงนี้ โอ้โห นี่ถ้าใช้เมาส์น่าจะลากมันกว่านี้ เฮ้ย ฮะ ฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมเสียงมันน่ากลัวจังกับเกมนี้ ไม่เล่นนะได้ไหมอ่ะ รู้สึกกลัว <laughs> รู้สึกจะเป็นคนขี้ขลาดขึ้นมาละ ชึบ มา สร้างอะไรบางอย่างนั่นเหรอ มีเบ็ดตกปลา มี ชุด คบเพลิงปะ เอากด เดี๋ยว เรามีกี่อัน เรามีไม้อยู่8อันสร้างคบเพลิง โอเค บันไดแล้วกัน บันไดเอาไว้หนี <laughs> ชึบ มา หาที่วางบันไดที่มันเหมาะๆ <laughs> เฮ้ย คิดไงกับ ชึบแล้วเราก็ จุก <laughs> เฮ้ย ผมว่าได้เอ้ยความหิว กิน อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ ผมจะกิน ไปกดแก้ไขเฉยเลย งำ ขอเนื้อกวางแบบ เอาไม่มีย้อย เกมนี้ไม่มีย้อย ชึบ มันกำลังมืด แสดงว่ามืดเราไม่สามารถออกเราไม่สามารถนี้ได้สินะ ผมควรกลับเข้าบ้านหรือ ขอเบอร์ดี้ตรงนี้อีกสักจุด ค่อยกลับค่อยกลับ ไม่เอาแล้วเอาแล้ว อยู่ๆหลับงี้เลยเกมฮัลโหล เกม อะไรพุ่งใส่หน้าผม <laughs> ตอนนี้ผมปิดตาแล้วไม่ดู เฮ้ย โอจี้เสิร์ชโคตรมืดไอ้โน กลัว ปิดประตู <laughs> ไม่สนผมจะปิดประตู ผมกลัว โอ้โห ไม่เล่นนะได้ไหมอ่ะ <laughs> เอ้ยไม่ได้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  เรามาขนาดนี้แล้ว นอนได้ไหม นอนไม่ได้ โอเคไม่เป็นไรมีเบอร์รี่ให้กินอยู่ งำ งำ โหเพิ่มน้อยมากอะเบอร์รี่ โอ้แล้วอย่างมืดผมมองไม่เห็นอะไรเลยนะ ชึบ อันนี้หยิบไม่ได้ <laughs> ไม่กล้าออก <laughs> ไม่กล้าออกไปข้างนอกอ่ะ กลัว เฮ้ยไฟฉายคบเพลิง โอเคมาเพิ่มความสว่างหน่อยก็ยังดี ชึบโอเค น้อยคลิปก็จะไม่มีความมืดอะไรขนาดนั้นนะฮะ <laughs> ชึบนี่จัดแสง แล้วก็ต้อง ยึบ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  ยึบ นี่ก็คือถ้านอนลงไปก็คือเนี่ย <laughs> โอเคแต่มันสว่างขึ้นเยอะเลยอะ ไม่ผมไม่ทำตั้งแต่แรก ตอนผมถึงไม่ทำตั้งแต่แรกครับเนี่ย อันนี้คืออะไรอะ ผนัง ผนังที่ผนังกว้าง <laughs> เสียงอะไรอะเมื่อกี้โอ้ย ไม่เล่นนะได้ไหมอะ <laughs> ตรวจสอบ ใกล้เช้ายังโอ้โห แล้วกว่าจะผ่านมาที่หนึ่ง อ๋อ อ๋อไม่ เวลามานับถอยหลังนี่น่ะ นับถอยหลังอันนี้คือนับถอยหลังเช้าใช่ไหม <laughs> ไม่นับถอยหลังแบบอยู่ดีมีอะไรมีตัวอะไรมาผมรู้งัด <laughs> หยิบก๊อกขึ้นมา เล็งไปที่ประตู ไม่กล้าออกบ้านอ่ะ <laughs> เอ๊ะหรือว่านี่จะเป็นเกมที่แบบฉันจะอยู่ข้างในนี้ตลอดไป ชึบ9 8 7โอเค2 1ชึบโอ้ คือพี่แกจะนอนก็นอนอย่างนี้เลย เตียงอยู่ข้างๆฮัลโหล เฮ้ย เช้าแล้วใช่ไหมใช่แหละ Day 1 ฮะ อ๋อ คัดซีน โอ้กินเลยงำหิว มีฮอตกแสดงว่าต้องมีเสบียงโอเคถ้ามีเสบียงก็ต้องมี ของอะไรที่มันน่าสนใจ อย่างเช่นกวางตัวนี้ นี่มันก็ เกมนี้ระบบล่าสัตว์อาจจะไม่จริงจังก็ได้เราก็แค่ต้อง เข้าไปใกล้แล้วก็ นี่เรียบร้อยโอ้โห ต้องตามยันแบบ จึ๊บ โอเค กลับเลยดีไหม แต่ฮออยู่ตรงไหนอ่ะ ชึบ ไม่รู้แหละแต่หิวขอ กลับไปกินกลับไปคาบของกันดีกว่า เราเหลือเวลาอีก3 นาทีที่ต้องเตรียมของ เสียงอะไรอีกแล้วโอ้ยบ่อยากเล่นละดิ ข่อยกับย่านเป็นดิ สู จุ๊บ เฮ้ยมันอาจจะเป็นแบบ แค่ เสียงคิดในแง่ดีไว้ก่อนนะ ถึงมันจะคิดในแง่ดีอะไรไม่ได้เลยก็เถอะ <laughs> นี่แต่เกมนี้น่าชวนคนมาเล่นอีกแล้วอะแต่ ไม่ใครเล่นด้วยเลย <laughs> ชืบ เอ๊หรือว่าถ้าผม stream ก็อาจจะชวนคนดูเข้ามาเล่นก็ได้นะเพราะงั้นก็ใครอยากเล่นด้วยก็จอยเข้ามานะฮะใน stream ผมสักวันหนึ่ง <laughs> ขายของอีกแล้วแต่ยังไม่รู้ stream วันไหนนะ ชืบ ชืบชืบ ชืบชืบ มีไม้อยู่11อัน เราตัดแค่ต้นบนๆให้มันแบบ ให้ข้างๆแถวๆเรามันโล่งกันดีกว่ามันจะได้แบบ ดูคลีน <laughs> ไม่งั้นมันจะดูแบบอันนี้เกิน ชึบ เอาจริงๆแล้วนี่ไม่ใช่เกม Roblox ครับนี่คือ Minecraft นี่คือ Left 4 Dead เอ้ยไม่ใช่นี่คือ The Forest เวลา2 นาที โน เวลาจะหมดแล้วเร็วจังวะ อาชึบปลูกคืนได้ไหมอ่ะ เอา ไม่รู้แต่ที่รู้คือ ขอตัดอีกสักต้น จึ๊บ จึ๊บหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีโอเค ไหวอยู่ไหวอยู่ เวลายังมีเวลายังมี ถึงจะน้อยนิดก็เถอะแต่เวลายังมี <laughs> ชึบ คือเกมนี้ผมไม่รู้จุดประสงค์คืออะไรนะแต่ นั่นแหละหน้าปกมัน น่าอัดให้ท่านผู้ชมดู <laughs> ก็เลยแบบคลิกเข้ามาเลย ชึบ ป่ะค้าวันนี้ก่อนเลย โอเคแล้วก็ ชึบ เดี๋ยวนะมันต้อง ชึบ แล้วก็ไฟอันนี้ตั้งไว้ ข้างๆแหละ ตรงนี้ โอเค เนื้อกวาง อ๋อปรุงสุก งำโอเคโอ้โหโคตรอิ่ม โอเคในกระเป๋ามี อ๋อ มาเก็บตรงนี้ได้งั้นก็โอเคเอายาเข้าไปอยู่ในนี้ก่อนเดี๋ยวเอานี้ออกมา กำลังจะมืด ฉันคงเข้าบ้าน โอ้ยอีก23 วินาทีได้อยู่ขอตั้งไฟนี้ก่อน ชึบโอเค กลับเข้าบ้านเลย <laughs> ขี้กลัวแล้วตอนนี้ ง่ำโอเคเอ้ยแต่กระสุนไม่หมดนี่อย่างดีเลย เหลือไม้อยู่อีก7 อันนะ โอ้โห คือหลับไม่สู้ไม่เสียงงี้เลยอะ <laughs> บางทีเกมนี้อาจจะแบ่งเป็น2 part นะแบบ เว้ย ทำไมซูม <laughs> ทำไมถึงซูมไม่เข้าใจ เฮ้ย มันเป็นไดยันดิ คือถ้ามี jump scare ผมจะเปลี่ยนเกมนะ ไม่เล่นละ <laughs> แต่ถ้าเกมนี้มันนานอาจจะต้องมี2 part จริงๆอะ ไอ้พวกนี้คืออะไรอะการให้การป้องกันแต่ไม่ได้ความอบอุ่น หรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเคยเห็น ผมกรี๊ดไหมฮะ <laughs> เฮ้ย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  มือสั่น มือสั่น เฮ้ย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  ยิง โอ้โห ผมเกลียดเกมแบบนี้มากผมขอโทษทุกคนแต่แบบ อย่าฟังเข้ามาได้นะฟังไม่ได้ร้องนะ ร้องเลยแหละ <laughs> กิน โอ้โห โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห ทุกคนบอกเบาเบาเสียงนะ โอ้โห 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 โอ้โหโคตรน่ากลัวโอ้โห ไม่ ได้อะไรไหม ไม่ผมไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยอ่ะมันที่แคบอ่ะ โอ้โห โอ้จี้เซอร์ โอ้โห โอ้โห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  เฮ้ยจะรอดกี่ อีก30 กว่าวิ เดี๋ยวเพิ่มเสียงกันเพื่อความเร้าใจ โอ้โห อย่านะ พังเข้ามาได้มี jump scare ผม ตัดจบ โอ้โหมี โอ้โห ยิงได้ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหหลับโอเค โอ้โห ผมมันเล่นกับจิตใจ เล่นกับจิตใจ